ตั้งไว้ เออน้อมกราบ คารวะ พระเดชพระคุณ พระพรหมวชนะ วชิระ ขอไปก็ พระพรหมวชิระโสพล ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบ และพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระธรรมดิลก ที่ปรึกษาคณะภาคเก้า และขอโอกาส พระเถรานุเถระ
หมดทานบ่อยพี่
ที่เคารพยิ่ง ซึ่งกับผม ได้รับความเมตตา จากพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเดชพระคุณ ท่านพระราช วชิรญาณ ของพวกเราเรียกว่าพระเดชพระคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่ทองอินทร์กตปุญโญ ที่ให้โอกาส ได้มาแสดงธรรม เป็นตัวแทนของคณะสงฆ์แสดงธรรม อันนี้ ก็ขอ โอกาสเป็นพิเศษเพราะว่า เป็น ธรรมาสน์แรก ที่หนักที่สุดในชีวิต เพราะว่ามี พ่อแม่ครูบาอาจารย์มี พระเถรานุเถระพระมหาเถระที่ได้มานั่ง เป็นประธานในที่ประชุมสงฆ์แห่งนี้ เก้ากับผมต้องกราบขออภัย ถ้าหาก การแสดงธรรม ไม่เป็นที่สมควร ขาดตกบกพร่องประการใดก็โปรดได้อโหสิกรรมให้เกล้ากับผมด้วย ซึ่งวันนี้ก็ขอเจริญพร บรรดาญาติโยม ทุกท่าน ที่ได้เสียสละ เสียสละ ธุระ ทางบ้าน ภารกิจต่างๆทางบ้าน บางท่าน บางคนก็ได้เสียสละ โกนผมโกนคิ้ว ก็มาปฏิบัติธรรม บวชบูชาคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ คือหลวงปู่ ทองอินทร์กตปุญโญของพวกเรา ที่เป็นที่เคารพที่นับถือ ฉะนั้นเป็นโอกาสอันดีที่พวกเรา ได้มาพบได้มาเห็น ได้มาประพฤติปฏิบัติ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เป็นที่หาได้ยาก อีกประการหนึ่งก็ถือว่า วันนี้ที่ชาวโลกเขาเรียกว่า วันคล้ายวันเกิด วันคล้ายวันเกิดของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านเป็นคนที่เกิดมา เหมือนกับพวกเรา แต่ท่านเป็น ผู้ที่มีโอกาสมากกว่าพวกเรา เป็นผู้ที่ ได้กำไร มากที่สุดในการเกิด ฉะนั้นสมควรอย่างยิ่ง ที่เราจะต้องปฏิบัติบูชา ท่าน ในฐานะที่ท่านให้ความเมตตาแก่พวกเราทั้งหลาย ดีเพราะว่าการเกิดของมนุษย์ นั่นที่จะโชคดีเหมือนอย่างพวกเรานี่ก็หาได้ยาก เกิดมาแล้ว เป็นมนุษย์เหมือนอย่างพวกเรา แต่เจอพระพุทธเจ้าเจอพระพุทธศาสนาอย่างพวกเรา แต่ไม่มีโอกาสที่จะได้มาประพฤติปฏิบัติอย่างพวกเราก็มีมาก เกิดมาแล้วมีบิดามารดาเป็นมิจฉาทิฏฐิ ถึงจะอยู่เกิดมาในยุคที่มีพระพุทธเจ้าก็ไม่มีโอกาส ได้เห็นพระพุทธเจ้าได้มีโอกาสได้ประพฤติปฏิบัติไม่มีโอกาสที่จะได้ฟังธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า บางคนเกิดมาแล้ว แทนที่ ในยุคพระพุทธศาสนา อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์แต่เกิดมาเป็นคนง่อยเปี้ยเสียจริตผิดมนุษย์ ไม่มีโอกาสที่จะได้ประพฤติปฏิบัติธรรม มีหูก็ฟังไม่ได้ มีปากก็พูดไม่ได้อย่างนี้ มีสติปัญญาก็ไม่สามารถที่จะรับธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ก็เรียกว่าอาภัพ เป็นสัตว์ที่อาภัพไป นั้นยากที่จะได้เกิดบางคนเกิดมายังไม่พอที่จะได้ ดินได้ได้ฟังคำสั่งคำสอนของพระพุทธเจ้ายังไม่เจอพระพุทธเจ้า ก็ เสียชีวิตไปก่อนก็มีมากมาย ฉะนั้นพวกเราถือว่าเป็นผู้ที่มีโชคดี มีโอกาสได้เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา จะหาโอกาสอย่างพวกเรานี่ก็ยาก คนเป็นร้อยเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน โอกาสที่จะได้มานั่งฟังเทศน์ฟังธรรมโอกาสที่จะได้มาประพฤติปฏิบัติธรรมอย่างพวกเรานี่ก็หาได้ยาก แต่นั้น คนเราเกิดมาเหมือนกัน ก็ไม่เหมือนกันมีรูปพรรณสันฐานก็ต่างกันมีสติปัญญาก็ต่างกันเพราะเหตุอะไรเพราะเหตุแห่งการประพฤติปฏิบัติไม่เหมือนกัน มีพระพุทธศาสนามีพ่อแม่ครูบาอาจารย์มีพระพุทธเจ้าองค์เดียวกัน แต่การประพฤติปฏิบัติก็ยังต่างกันอยู่ฉะนั้น การมา หาศีลหาธรรมก็หาเหมือนกันนั่นแหละ คนที่ได้ผลกลับไปก็ ต่างกัน บางคนก็ไม่ได้อะไรเลย นี่เพราะเหตุอะไร ทุกอย่างก็ต้องมีเหตุ เมื่อเหตุดีก็ต้องได้ผลดี เหตุไม่ดีก็ได้ผลไม่ดีกลับไป อันนั้นให้พวกเราไตร่ตรองใคร่ครวญพินิจพิจารณา ดังนั้นพวกเราเกิดมา เป็นมนุษย์แล้วอย่าง พบพระพุทธศาสนาแล้วอย่างนี้ ทุกอย่างครบครันที่มาของเราดีแล้วขึ้นอยู่กับการที่จะต่อยอดให้แก่ตัวเอง เพราะว่าอดีตชาติที่เราบำเพ็ญมา ดีแล้วเราถึงได้มาอยู่ปัจจุบันนี้ ปัจจุบันนี้ก็คือเหตุ คือผล ชีวิตเราอยู่ทุกวันนี้ความเป็นอยู่ของเราทุกวันนี้เรามีชีวิตอยู่ทุกวันนี้ ก็เนื่องเหตุเนื่องจากเหตุแห่งอนาคตอันเหตุแห่งอดีตที่เราบำเพ็ญมาถึงส่งเรามาได้เป็นคนในปัจจุบันนี้ได้มาประพฤติปฏิบัติธรรมอันนี้เรียกว่าอดีตชาติหรือชาติที่ ที่เป็นอดีตที่ผ่านๆมาเราทำมาดีแล้ว ทีนี้ เรื่องของอนาคตก็ขึ้นอยู่กับเราอยู่ปัจจุบันนี่แหละให้ดูปัจจุบัน ถ้าเราปฏิบัติดีอยู่ปัจจุบันนี้ อนาคต ก็จะดีแต่นั่นขึ้นอยู่กับเหตุแห่งการกระทำในปัจจุบันของเรานี่แหละฉะนั้นพวกเรายังมีชีวิตจิตใจมีสติปัญญามีโอกาสที่ได้มาประพฤติปฏิบัติอยู่ในขณะนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่เหมาะแล้วสมควรแล้วที่เราจะต้องทุ่มเท กำลังสติกำลังปัญญาภาคเพียร ในการดูแลรักษาใจ เหมือนอย่างพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านเน้นทุกวันโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลวงปู่ท่านเน้นเรื่องจิตใจอย่างเดียวเพราะว่าใจเป็นผู้รับทั้งหมด การกระทำทุกสิ่งทุกอย่างในอดีตก็ดีปัจจุบันก็ดีเพราะเนื่องเหตุเนี่ยเกิดจากใจเท่านั้น ผู้รับผลทั้งหลายก็อยู่ที่ใจของเราฉะนั้นเราอย่าให้เสียโอกาสอย่าให้เสียเวลาเพราะว่าชีวิตของคนเราในมีน้อยนักโอกาสที่จะได้เห็นวันพรุ่งนี้หรือนี้หรืออาทิตย์หน้าเดือนหน้านั่นก็มีน้อยมากสำหรับพวกเราฉะนั้นการทำคุณงามความดีเราต้องทำปัจจุบัน กำหนดรู้ลงไป กำหนดรู้เข้าไปหาใจ การปฏิบัติธรรมก็คือปฏิบัติใจ ดูเข้าไปที่ใจ ดูลมหายใจอย่างเดียวไม่พอ ต้องกำหนดลึกเข้าไปที่หาที่กว่าลึกกว่าลมหายใจเข้าไปจะได้เห็น ฐานแห่งความรู้ฐานแห่งจิตฐานแห่งใจของเราจะ มีความรู้สึกอย่างไงธรรมชาติของจิตของเราทุกคนมันจะใสสะอาดอยู่ถ้าหากว่าเรามองผ่าน พันมองผ่าน กิเลสตัณหาทั้งหลายทั้งปวงลงไปโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ลุกลังทุกวันนี้เราถูกอารมณ์ต่างๆมาก่อกวนจิตใจของเราอยู่ตลอดเวลาก็เลยยากที่จะเข้าสู่หายใจได้ฉะนั้นต้องอาศัย การประพฤติปฏิบัติอย่างพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านสอนเราทุกวัน ให้อาศัยลมหายใจ ดูลมหายใจอาศัยอาศัยลมหายใจเป็นเครื่องผูกอาศัยลมหายใจนั่นแหละเป็นเครื่องนำทางเข้าไปสู่จิตใจของเรา อาศัยสติอาศัยปัญญา ของเรานี่แหละนำเข้าไปสู่ ใจ กำหนดรู้เข้าไปปัจจุบันนี่แหละ อยู่ไหนจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนพยายามรู้อยู่ที่ใจของเรา ตั้งความรู้อยู่ที่ใจผู้รู้ก็คือใจ รู้ใครรู้รู้รู้ที่ใจกำหนดรู้อยู่อย่างนั้นแหละ นี่แหละวิธีปฏิบัติใจก็ดูแลจิตใจของตัวเองไม่ให้อารมณ์ต่างๆเข้าไปก่อกวนอารมณ์มาทางหูก็ดีอารมณ์มาทางตาก็ดีอารมณ์มาทางใจก็ดีมันจะส่งเข้าไปก่อกวนจิตใจของเราให้เศร้าหมองขุ่นมัวอยู่ตลอดเวลานี่แหละคือทำให้จิตใจของเราขุ่นทำให้จิตใจของเรามัวหมอง ฉันใดก็ดี จิตใจของเราเปรียบเสมือนน้ำ น้ำธรรมชาติของน้ำนั้นไม่เคยขุ่น ธรรมชาติของน้ำเนี่ยเขาจะใสอยู่ตลอดเวลา แต่สิ่งที่เรามองเห็นว่ามันขุ่นนั้นก็คือ มีสิ่งมาปนเปื้อนมีสิ่งบางสิ่งบางอย่างมาจากโคลนมาจากตมมาจากสิ่งแวดล้อมต่างๆทำให้น้ำมันเปลี่ยนสี ทำให้น้ำมันขุ่นเราก็เลยมองเห็นว่าน้ำนั้นมันขุ่นแต่ความเป็นจริงนั้นน้ำมันไม่ได้ขุ่นที่เรามองเห็นนั้นมันเป็นของปิดบังเป็นมลทินที่มาปกคลุมน้ำมาทำให้น้ำนั้นเปลี่ยนสี ชั้นใดก็ดีเรื่องของจิตใจของพวกเราเนี่ยใสสะอาดอยู่ทุกดวง ใสสะอาดอยู่ทุกดวงแต่หากถูกอารมณ์มาทางหูทางตาทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจเข้าไปก่อกวนเข้าไปปิดบังทำไปให้จิตใจของเราขุ่นหมองเศร้ามัวอยู่ตลอดเวลาฉะนั้นเราจะทำยังไงจะมากรอง กรองน้ำที่มันขุ่นๆกรองสิ่งที่มันขุ่นกรองมลทินให้ออกจากน้ำที่ใสสะอาด น้ำใจของเราก็เช่นเดียวกันทำยังไง เราจะกรอง กิเลสตัณหาหรืออารมณ์ต่างๆที่มาก่อกวนจิตใจของเรานั้นให้ขุ่นหมองให้เศร้าหมองให้ขุ่นมัวอยู่ตลอดเวลาฉะนั้นวิธีการหลักการวิธีการที่จะกรองจิตใจพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ดีแล้ว คือเราเนี่ยทำให้ใจนั้นสงบ วิธีการง่ายๆพระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสไว้อย่างกรรมฐานสี่สิบอย่างให้เราเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างนี้คือ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านจะเน้นเรื่องลมหายใจเข้าหายใจออกหรือพุทโธธัมโมสังโฆก็แล้วแต่ความถนัดแล้วแต่ จริตนิสัยของแต่ละท่านแต่ละคนที่ ถ้าสะดวกในด้านตั้งสติอยู่ที่ลมหายใจเข้าตามรู้ทำลมเข้าตามรู้เข้าไปหาใจตามลมเข้าไปหาใจ ตามพยายามเพียรพยายามอยู่ที่ลมหายใจให้มันเป็นอารมณ์เดียวให้มันได้ เมื่อหนักๆเข้าถ้าหากใจของเรารู้ลมเข้ารู้รู้ลมออกอยู่นานๆเข้าจิตของเราก็จะค่อยๆหดตัวเข้าไปหดตัวลึก เข้าไปละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไปในที่สุดก็เข้าไปถึงใจ เข้าไปถึงตัวธรรมชาติของใจ นั่นแหละคือใจของเราจะผ่องใสขึ้นเรื่อยๆใจของเราก็ผ่องใสขึ้นเรื่อยๆเหมือนเรากำจัดสีต่างๆออกจากน้ำแล้วความใสของน้ำมันก็จะใสให้เราขึ้นเห็นอยู่ตลอดเวลาอยู่อย่างนี้นี่แหละการภาคเพียรขึ้นอยู่กับภาคเพียรของแต่ละท่านแต่ละคนแต่ขออย่าได้รอวันพรุ่งนี้มื้อรืนนี้อย่าได้ผัดวันประกันพรุ่งขอให้ทำปัจจุบันจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนก็ทำไปเราอย่าไปคิดว่าเราจะไม่ เราจะอยู่อีกนานเราจะอยู่โลกอีกนานเมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่ก็ได้อันนี้อย่าไปคิดอย่างนั้น ธรรมของพระพุทธเจ้าท่านให้ทำเดี๋ยวนี้ทำปัจจุบันนี้กำหนดรู้เข้าไปกำหนดรู้เข้าไปในขณะที่ฟังธรรมก็กำหนดรู้เข้าไปที่ใจของเรานั่นแหละ นั่นเป็นโอกาสอันดีที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านเมตตาพาเราประพฤติพาเราปฏิบัติฉะนั้น อาศัยเอาวันเกิดอันที่พิเศษของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเรานี่แหละท่านเกิดมา ท่านเกิดมา เพื่อทำประโยชน์ให้แก่ชาวโลกหลวงปู่ท่านทำท่านไม่ได้ทำเพื่ออยู่ ดูที่ท่านทำอยู่ที่ไหนท่านไม่เคยอยู่ ท่านอยู่เพื่อทำท่านทำให้ทุกที่ทุกแห่งขอให้มีคนกราบขอ ขอโอกาสขอเวลาขอความเมตตาจากท่านท่านทำให้หมดแต่ท่านไม่ได้ทำเพื่อท่านอยู่ทำแล้วท่านไม่ได้อยู่สักทีแต่ท่านก็ไปของท่านเรื่อยๆไปเรื่อยๆทำที่ไหนทำไป ว่าแต่อยู่เมืองไทยก็ดีอยู่เมืองนอกก็ดีท่านทำให้หมดขอให้มีคนขอความเมตตาจากท่านท่านทำให้ และทำแล้วท่านก็ไม่อยู่ไม่ยึดไม่ติดในสิ่งที่อยู่เพราะว่าท่านเกิดมาเพื่อไปเพื่อไม่ได้เกิดมาเพื่ออยู่ดังนั้นเป็น ผู้ที่หาได้ยากอย่างพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้ที่ท่านมีเมตตามากอย่างหลวงปู่ของเราหาได้ยาก ตามที่อาตมาเคยติดตามท่านมาหลายปีไปอยู่เมืองนอกก็ดีอยู่ประเทศไทยก็ดีติดตามท่านมาตลอดนี่ไม่เคยเห็นว่าท่านที่จะ ยินดียินไล่กับอามิตรเลย จะอยู่ที่ไหนก็ให้ให้ให้มิแต่ทำให้มิแต่ทำให้ ท่านมุ่งอย่างเดียวเวลาคำสอนของท่านก็ไม่สอนให้ยึดไม่สอนให้ติดมิแต่สอนให้ละสอนให้วาง สอนให้เป็นผู้มักน้อยสันโดษอย่าประมาทนอนใจสอนให้เร่งประพฤติปฏิบัติอยู่ทุกลมหายใจเข้าหายใจออกท่านอยู่ที่ไหนท่านก็สอนแบบนี้ทุกคนแต่ขึ้นอยู่กับพวกเราที่จะน้อมนำไปพินิจพิจารณาเพราะว่าเราเป็นผู้โชคดีแล้วมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่มันมีเมตตามากอย่างหลวงปู่อินของเรานี่หาได้ยาก ดูที่ท่านพาทำทั้งวันทั้งคืนไม่หลับไม่นอนตัวท่านเองไม่เคยหลับ ดูตามตามอาตมาดูแล้วเนี่ยท่านรู้สึกจะมีราตรีเดียว เหมือนคนที่มีราตรีเดียวไม่มีกลางวันไม่มีกลางคืนเลยท่านจะทำของท่านอยู่ตลอดเวลาท่านจะมีสติของท่านอยู่ตลอดเวลาตัวเราเองก็ยอมรับ ว่าเราทำยากทำกับท่านยากแต่ก็พยายามที่สุดที่จะเดินตามรอยของท่าน นี่เป็นเหตุที่ให้เราได้มีกำลังใจ ท่านเป็นเหตุให้เรามีกำลังใจประพฤติปฏิบัติมีกำลังใจได้ต่อสู้กับชีวิตมีกำลังใจต่อสู้กับการกับงานทุกสิ่งทุกอย่างท่านจะเป็นกำลังใจให้พวกเราอยู่ตลอดพอเราเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าพอระลึกถึงพระคุณของท่านเท่านั้นเราก็มีกำลังใจสู้ไม่ไม่ว่าจะเป็นการงานภายนอกก็ดี หรือว่าเป็นการภายงานภายในก็ดีคืองานปฏิพฤติปฏิบัติพอนั่งนั่งไปมันจะเหนื่อยมันจะล้าเราก็ระลึกถึงท่านพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านนั่งทั้งวันทั้งคืนไม่เห็นท่านตายแล้วเราทำไมนั่งสิบนาทียี่สิบนาทีจะตายแล้วเหรอพอระลึกถึงท่านขึ้นมาเราก็มีกำลังใจเพิ่มขึ้นไปอีกหนักๆเข้าพอมันง่วงนอนหน่อยนึงก็อยากจะนอนอ่าเราก็พอระลึกถึงพระคุณของพ่อแม่ครูบาอาจารย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลวงปู่ทองอินของเราเนี่ยท่านไม่นอนสามเดือนท่านอยู่ได้ยังไงท่านก็ไม่เห็นท่านตายท่านยังไปเป็นครูเป็นอาจารย์สอนเราอยู่ทุกวันนี้ท่านไม่นอนตั้งสามเดือนตลอดพรรษาท่านอยู่ได้แล้วก็มี กำลังใจมีกำลังใจสู้ต่อไปมีกำลังใจปฏิบัติต่อถึงไม่ได้มากแต่ก็ยังมีกำลังใจต่อ ต่อขึ้นไปต่อขึ้นไป โดยเฉพาะอย่างยิ่ง แต่ก่อนนั้นก็เคยหลวงปู่ใหญ่หลวงปู่ศรีท่านก็เคยให้กำลังใจเคยได้กำลังใจจากหลวงปู่ศรีในช่วงระยะประพฤติปฏิบัติเป็นพระบวชใหม่อยู่ก็อาศัยกำลังใจที่หลวงปู่ท่านให้กำลังใจบอกว่าอืม นั่งภาวนา ท่านก็ว่านั่งไปนั่งไปไปถึงเหนื่อยมันก็หยุดวันนี้ไปถึงเหนื่อยมันก็หยุดมันจะได้อะไรนั่งภาวนามันก็ได้แต่เหนื่อยนั่นแหละ พอนั่งไปนั่งไปพอเจ็บขานิดๆหน่อยๆก็หยุดวันหลังมาก็มาถึงเจ็บขานิดๆหน่อยๆมันก็หยุดมันก็ได้แค่เจ็บขามันจะไปเห็นอะไร มรรคผลนิพพานมันไม่ได้อยู่แค่นั้นมันต้องผ่านนั้นไป นั่งนั่งนั่งไปนั่งมามันเหนื่อยมันก็หยุดไปถึงเหนื่อยไม่ได้ก็ลองดูซิว่าเลยเหนื่อยไปนั้นมันคืออะไร เลยเหนื่อยผ่านเหนื่อยไปนั้นมันคืออะไร ท่านให้กำลังใจบ่อยเข้าบ่อยเข้าก็รู้สึก ได้กำลังใจต่อสู้ก็เลยได้สติเวลามันจะเหนื่อยมามันจะหยุดมาก็เลยพยายามต่อสู้พยายามต่อสู้พยายามสู้ไปเรื่อยๆฝืนไปเรื่อยๆฝืนไปเรื่อยๆทวนกระแสวันแรกก็ไม่ได้วันสองก็ฝืนไปอีกยี่สิบนาทีสามสิบนาทีดีกว่าหยุดเลยท่านบอกเวลามันอยากหยุดอย่าพึ่งให้มันหยุดให้มันต่อไปอีกภาวนาต่อไปอีกอย่าพึ่งให้มันจนมันหยุดจนมันอยากไม่หยุดจนไม่อยากหยุดพอมันไม่อยากหยุดแล้วหยุด จนมันหายง่วงแล้วก็หยุดช่วงระยะที่มันง่วงอย่าเพิ่งหยุดเดี๋ยวมันก็ได้แต่ง่วงภาวนาตั้งแต่ นี่ไปถึงตายหรือไปถึงชาติหน้ามันก็ได้แค่ง่วง ดังนั้นต้องให้มันผ่าน การภาวนาต้องให้มันผ่านดิต้องให้มันผ่านง่วงต้องให้มันผ่านเหนื่อยนั่นแหละธรรมมันอยู่ตรงนั้นลองให้มันผ่านดูถ้าใครผ่านไม่ได้วันนี้เอาวันหลังให้สู้อย่าพยายามถอยให้เอาสามคูณแต่ว่าถ้าสามคูณแล้วไม่ได้ต้องเอาสี่คูณห้าคูณก็คือหมายถึงเวลา หรือการที่จะทรมานตัวเองให้เข้าสู่อสุธรรมนี่มันต้องผ่านผ่านเหล่านี้ไปถึงจะเห็นธรรมนี่แหละคือท่านให้กำลังใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลวงพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่ทองอินของเราเนี่ยท่านยิ่งหนักไปกว่านั้นอีกท่านว่าเลยตาย นั่นเลยตายถ้ากลัวตายอยู่ยากที่จะเห็นนิพพานนั่นถ้าเราภาวนาไปภาวนาไปกลัวเหนื่อยกลัวตายอยู่ พออดข้าวนิดนิดหน่อยหน่อยก็กลัวจะตายกลัวจะเป็นโรคกระเพาะก็จะเป็นโรคอย่างนั้นก็จะเป็นโรคอย่างนี้ไปอันนั้นมันเป็นเรื่องของกิเลสมันจะปรุงมันจะแต่งแต่ความเป็นจริงแล้วมันไม่ตาย มันไม่ตาย คือเราจะทรมานกิเลสต่างหาก สิ่งปัญญากิเลสมันหลอกเราว่าเดี๋ยวจะเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวเป็นนี่ปัญญาธรรมของเราไม่แกะไม่กล้าไม่พอที่จะสู้กับกิเลสได้ฉะนั้นเราต้องอาศัยความเพียรมากๆเข้ามากๆเข้าในที่สุดใครก็ได้ใครก็เห็นกันถ้าหากทำประพฤติปฏิบัติแบบนี้ฉะนั้นการภาวนา ก็อย่าให้ เอาเหนื่อยอย่าเอาขี้เกียจต้องให้มันผ่านเหนื่อยต้องให้มันผ่านขี้เกียจไปเอาของที่มันมีความสุขเอาของปิติที่มันเกิดจากการที่เราผ่านจากพอมันผ่านจากสิ่งเหล่านั้นไปแล้วมันก็หดตัวเข้ามันก็สู่ความว่างแล้วมันก็จะหดตัวเข้าสู่ความสงบนั่นแหละเราก็เกิด ความเปลี่ยนแปลงพอไปถึงจุดนั้นแล้วมันจะเกิดความเปลี่ยนแปลงของเราการเปลี่ยนแปลงทางด้านความคิดการเปลี่ยนแปลงทางด้านความเห็น ทำไมที่เราเคยเป็นมามีความคิดความเห็นอีกอย่างหนึ่งพอเข้าไปถึงจุดนั้นแล้วมันจะเปลี่ยนความเห็นใหม่ น้อมเข้าไปหาธรรมน้อมเข้าไปหาพระพุทธเจ้าเห็นคุณค่าของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์กราบได้อย่างสนิทใจนั่นเวลาเราเข้าไปถึงจุดนั้นแล้วเราจะกราบอยู่ที่ไหนก็เห็นกราบที่ไหนอยู่ก็ถือถูกพระพุทธเจ้าถูกพระธรรมถูกพระสงฆ์ไม่จำเป็นต้องกราบพระพุทธรูปกราบอยู่ที่ไหนก็ถึงเพราะว่ามันอยู่ในใจแล้วมันเกิดขึ้นที่ใจของแล้วใจของเราน้อมอยู่ตลอดเวลาอันนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะจำเป็นจะต้องทำเราเกิดมาแล้วอย่าให้เสียโอกาสจะให้เสียเวลาถ้าเราออกจาก เมื่อชาตินี้ไปแล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสที่ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนา พบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้พาประพฤติปฏิบัติอย่างนี้อีกก็คงจะยาก เพราะว่าต่างคนต่างมีกรรมเป็นของของตนไม่รู้ว่าจะไปเกิดอยู่ในภพไหนหรืออยู่ในภูมิไหน ไม่รู้ว่าจะกลับกี่กันจะได้ย้อนกลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้งเมื่อในขณะที่เราย้อนกลับมาเป็นมนุษย์อีกไม่รู้จะเจอพระพุทธศาสนาอีกไหมจะได้ฟังคำทำทำทำคำสอนของพระพุทธเจ้าอีกไหมนี่ยากมากฉะนั้นมีโอกาสในปัจจุบันอย่าให้เสียโอกาสชาติปัจจุบันให้ได้จากปัจจุบันต้องให้ได้ในเรามีชีวิตอยู่นี่แหละต้องรีบเร่งรีบทำช่วงที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ยังเป็นสักขีพยานยังเป็นผู้แนะนำเป็นผู้ตักเตือนให้เราได้อยู่ท่านยังมีชีวิตมีกำลัง กายมีกำลังใจมีกำลังเมตตาที่จะพร้อมที่จะสั่งจะพร้อมที่จะสอนพร้อมที่จะให้โอกาสของเราอยู่ตลอดเวลาฉะนั้นพวกเราอย่าให้เสียโอกาสอย่าให้เสียเวลาผู้ท่านมาประพฤติปฏิบัติแล้วอย่างนี้อย่าให้เสียโอกาสเสียเวลาทุ่มเทลงไปทุ่มเทลงไปสำหรับผู้ที่ มีกำหนด มีโอกาสน้อยมีเวลาน้อยที่จะมาบวชในพระพุทธศาสนา พอเสร็จผู้ที่จะมาบวชบูชาคุณหลวงปู่ก็ดีถ้า ไม่อยากจะมีโอกาสอยากจะพฤติปฏิบัติต่อก็ได้ไม่จำเป็นต้อง จำเป็นต้องกำหนดว่าต้องสึกวันนั้นต้องสึกวันนี้ต้องไปอย่างนั้นต้องไปอย่างนี้ไม่จำเป็นถ้าอยากตู้ยังติดใจยังข้องใจยังไม่พอในการประพฤติปฏิบัติยังรู้ว่าตัวเองไม่ได้อะไรอยากจะปฏิบัติต่ออีกก็ปฏิบัติต่อไปได้ นั่นก็ขอผู้ที่ออกไปแล้วถ้าอยู่ไม่ได้จริงๆออกไปแล้วก็นำเอาคำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นำเอาปฏิปทาข้อวัดปฏิบัติของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไปประพฤติปฏิบัติอยู่บ้านหรืออยู่ที่ไหนก็ได้ก็ขอให้มีความตั้งใจมีความศรัทธานั่นแหละจะได้เป็นโอกาสอันดีที่พวกเราได้มาประพฤติปฏิบัติอย่างนี้ฉะนั้นโดยอำนาจแห่งบุญแห่งกุศล ที่ท่านทั้งหลาย มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์ก็ดีมีอุบาสกอุบาสิกาได้ได้มา ประพฤติปฏิบัติ หาศีลหาธรรมเพื่อประพฤติปฏิบัติธรรมเพื่อจะ บูชาคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ด้วยอำนาจแห่งบุญแห่งกุศลที่เราบำเพ็ญทั้งหลายทุกคนทั้งหลายพวกเราที่เราบำเพ็ญมาแล้วดีด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงก็ดี ขอจงมารวมกันเป็นพลวะปัจจัย ปกป้องปกปักรักษาพวกท่านทั้งหลายให้มีแต่ความสุขความเจริญโดยเฉพาะอย่างยิ่งบุญกุศลที่เราทำแล้วนี้ทั้งหลายทั้งทุกคนที่มาร่วมกันในวันนี้ก็ดีด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็ดีขอจงเป็นกำลัง เป็นอายุ เป็นพละเป็นวรรณะให้แก่พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่ศรีหลวงปู่ทองอินของเราให้ท่านเป็นผู้มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงมีอายุยืนนานเป็นร่มโพล่มไทรให้แก่พวกเราชาวพุทธทั้งหลายโดยให้ขออย่างน้อยๆก็ให้เกินร้อยอายุของท่านให้เกินร้อยเหมือนกับชื่อเมืองเกินร้อยให้เกินร้อยขึ้นไปมากๆนั่นแหละแต่ขออำนาจแห่งบุญแห่งกุศลทั้งหลายนี้จงดลให้บันดาลให้ท่านจง มีความสุขความเจริญมีอายุวันนะสุขภละทุกทิกาลาติการเทอญ
สาธุ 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 อนุโมทามิ ครับ